สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาเจอกับการสร้างทางเรขาคณิตกันอีกแล้วนะคะ โอเคค่ะ ไปเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือการสร้างเส้นตรงที่ขนานกับเส้นตรง เอ บี และผ่านจุด P ซึ่งไม่อยู่บนเส้นตรง เอ บี นั่นเองค่ะ โดยโจทย์นะคะกำหนดจุด P และเส้นตรง เอ บี มาให้ดังรูปนี้นั่นเองค่ะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ทำการสร้างจุดขึ้นมาหนึ่งจุดค่ะ อ่าพอเราได้จุดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการ เอ่อ เราเรียกจุดนี้ว่าจุด Q นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการวาดส่วนของเส้นตรง พี คิว ขึ้นมาค่ะ อ่า เมื่อเราได้ส่วนของเส้นตรง พี คิว ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใช้วงเวียนนะคะ ในการขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะกาง เอ่อ รัศมีของวงเวียนยาวพอประมาณค่ะ โดยเราจะให้จุด Q นะคะ เป็นจุดศูนย์กลางในการหมุนค่ะ หลังจากนั้นเราก็วาดส่วนโค้งขึ้นมาค่ะ อ่า เมื่อเราวาดส่วนโค้งขึ้นมานะคะ จะเห็นได้ว่าส่วนโค้งตัดทั้งหมด สอง จุดนั่นเองค่ะ โดยเราจะให้จุดนี้นะคะ เรียกว่าจุด M ส่วนจุดนี้เราจะให้ว่าเป็นจุด N นั่นเองค่ะ ค่ะ โดยในความยาวเท่าเดิมนะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นให้จุด P นะคะ เป็นจุดศูนย์กลางในการหมุนค่ะทำการวาดส่วนโค้งค่ะค่ะ เราก็จะได้จุดตัดเพิ่มมาอีกหนึ่งจุดนะคะ โดยจะให้จุดตัดนี้นะคะ มีชื่อว่าจุด F นั่นเองค่ะหลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการวัดขนาดของปากมุมค่ะ โดยวัดจากจุดตัด N และจุดตัด M นั่นเองค่ะ แล้วเราจะใช้จุด N นะคะ เป็นจุดศูนย์กลางในการหมุนค่ะ ทำการวาดส่วนโค้งค่ะ ก็จะเห็นว่าส่วนโค้งก็จะตัดพอดีนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เปลี่ยนค่ะ โดยขนาดของปากมุมเท่าเดิมนะคะ และให้จุด F นะคะ เป็นจุดศูนย์กลางในการหมุนค่ะ อ่า เราก็จะได้จุดตัดเพิ่มมาอีกหนึ่งจุดนะคะ เลยเราจะให้จุดนี้นะคะ มีชื่อว่าจุด C นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ก็ทำการวาดเส้นตรงขึ้นมาค่ะ โดยเราจะตั้งเส้นตรงนี้นะคะ ว่าเส้นตรง ซี ดี นั่นเองค่ะ โดยจากรูปนะคะจะเห็นได้ว่ามุม ซี พี เอฟ จะมีขนาดเท่ากับมุม เอ็น คิว เอ็ม โดยมุมทั้งสองมุมนี้นะคะ เราจะเรียกว่ามุมแยงนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ เส้นตรง ซี ดี และเส้นตรง เอ บี ก็จะขนานกันนั่นเองค่ะค่ะ ต่อไปนะคะ ในข้อที่สองก็คือการสร้างเส้นตรงที่ขนานกับเส้นตรง เอ บี และห่างจากเส้นตรง เอ บี เป็นระยะทางเท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้นั่นเองค่ะ โดยจากโจทย์นี้นะคะ ก็คือกำหนดให้เส้นตรง เอ บี และก็ส่วนของเส้นตรงที่ยาวเท่ากับ A หน่วยดังรูปนี้นั่นเองค่ะ ค่ะ โดยขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ทำการ เอ่อ ต่อรังสีให้ยาวออกไปพอประมาณค่ะ เพื่อเราจะเขียนส่วนโค้งของวงกลมนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการกางวงเวียนให้มีรัศมียาวพอประมาณค่ะ โดยเรานะคะจะให้จุด A เป็นจุดศูนย์กลางในการหมุนนั่นเองค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะได้จุดตัดมาทั้งหมดสองจุดนั่นเองค่ะ โดยเราจะให้จุดนี้นะคะ มีชื่อว่าจุด M และจุดนี้ก็มีชื่อว่าจุด N นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ทำการกางรัศมีนะคะ ให้ยาวพอประมาณค่ะ โดยเราจะให้จุด N นะคะ เป็นจุดศูนย์กลางในการหมุนค่ะ ทำการวาดส่วนโค้งค่ะ ที่ความยาวรัศมียาวเท่าเดิมนะคะ ครั้งนี้เราจะทำการหมุนที่จุด M นะคะ เป็นจุดศูนย์กลางค่ะ ทำการวาดส่วนโค้งค่ะ เราก็จะได้จุดตัดเพิ่มมาอีกหนึ่งจุดนะคะ โดยเราจะให้จุดนี้มีชื่อว่าจุด F นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการลากรังสีนะคะ จากจุด A F ผ่านจุด F นั่นเองค่ะ เมื่อเราได้รังสีเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการใช้วงเวียนนะคะ โดยเรานะคะจะวัดความยาวรัศมีนะคะ ยาวเท่ากับ A ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ให้จุด A นะคะ เป็นจุดศูนย์กลางในการหมุนค่ะ อ่า เราก็จะได้จุดตัดนะคะ โดยเราให้จุดนี้นะคะ มีชื่อว่าจุด Q ค่ะ ซึ่ง เอ่อ จากจุด Q ไปยังจุด A นะคะ ก็จะมีความยาวเท่ากับ A หน่วยนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็กางวงเวียนนะคะ ให้มีความยาวพอประมาณค่ะ และเราจะให้จุด Q นะคะ เป็นจุดศูนย์กลางนั่นเองค่ะ อ่า เราก็จะได้จุดตัดเพิ่มมาอีกสองจุดนั่นเองค่ะ โดยเรานะคะจะให้จุดนี้มีชื่อว่าจุด R และจุดนี้มีชื่อว่าจุด S นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ทำการกางรัศมีให้ยาวพอประมาณเช่นเดิมค่ะ โดยครั้งนี้เราจะให้จุด R นะคะเป็นจุดศูนย์กลางในการหมุนค่ะ อ่า วาดส่วนของเส้นตรงขึ้นมาค่ะ อ่า ส่วนโค้งของวงกลมนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ทำการ เอ่อ กางรัศมียาวเท่าเดิมค่ะ โดยครั้งนี้เราจะทำการหมุนที่จุด S ค่ะ และทำการวาดส่วนโค้งของวงกลมนั่นเองค่ะ และเราก็จะได้จุดตัดเพิ่มมาอีกหนึ่งจุดนั่นเองค่ะ โดยให้จุดนี้นะคะมีชื่อว่าจุด V นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ทำการวาดเส้นตรงขึ้นมาค่ะ จากจุด Q แล้วก็จุด V ค่ะ โดยให้ผ่านทั้งสองจุดนี้นะคะ โดยเราจะให้เส้นตรงนี้นะคะ มีชื่อว่าเส้นตรง ซี ดี นั่นเองค่ะ ค่ะ จากรูปนะคะจะเห็นได้ว่าเส้นตรง ซี ดี ขนานกับเส้นตรง เอ บี นั่นเองค่ะ โดยระยะห่างของเส้นตรงทั้งสองเส้นนะคะ ก็จะมีระยะห่างเท่ากับ A หน่วยนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็คือหัวข้อที่สาม การสร้างรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีความยาวของส่วนของเส้นตรงที่กำหนด ค่ะ โดยกำหนดส่วนของเส้นตรงยาว A หน่วยดังรูปนี้นั่นเองค่ะ ค่ะ โดยขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ทำการวาด เอ่อ เส้นตรงขึ้นมาหนึ่งเส้นนั่นเองค่ะ อ่า เราวาดขึ้นมาก็เป็น โดยเราจะกำหนดเส้นตรงนี้ว่าเส้นตรง x y นั่นเองค่ะ x y ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็ทำการ เอ่อ วาดจุดขึ้นมาหนึ่งจุดค่ะ โดยให้จุดนี้นะคะ มีชื่อว่าจุด A นั่นเอง ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการกางวงเวียนค่ะ โดยมีรัศมียาวพอสมควร อ่า ทำการวาด ส่วน ส่วนโค้งนะคะ ก็คือวาดให้ตัดของแขนทั้งสองข้างเลยนั่นเองค่ะ โอเค พอเราได้ส่วนโค้งมาแล้วนะคะ ต่อมานะคะ เราก็ทำการ กางวงเวียนให้ยาวพอสมควรเช่นกันค่ะ โดยเราจะคะจะให้จุดตัดจุดแรกนะคะ เป็นจุดศูนย์กลางค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็วาด ส่วนโค้งขึ้นมาค่ะ ต่อมานะคะ เราก็ให้จุดตัดจุดที่สองนะคะ เป็นจุดศูนย์กลางเช่นกันค่ะ โดยความยาวของรัศมียาวเท่าเดิมนะคะ อ่ะ ทำการวาดจุดตัดค่ะ อ่ะ ส่วนของโค้ง อ่ะ สังเกตได้ว่านะคะ เราจะเห็นเป็นจุดตัดขึ้นมานั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการ วาดรังสีขึ้นมา โดยผ่านจุด A และจุดตัดนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการกางวงเวียนนะคะ ให้มีความยาวเท่ากับ A หน่วย อ่า แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะให้จุด A เป็นจุดศูนย์กลาง ของวงกลมนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ทำการ วาด ส่วนโค้งนะคะ จะเห็นได้ว่าส่วนโค้งก็จะตัดกับ เอ่อ เส้นตรง x y นั่นเองค่ะ โดยจุดตัดตรงนี้นะคะ เราจะให้ชื่อว่าจุด B นั่นเองค่ะ จะเห็นได้ว่าระยะห่างระหว่างจุด เอ บี นะคะ ก็จะมีความยาวเท่ากับ A หน่วยนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เราก็กางวงเวียนให้มีความยาวเท่ากับ A หน่วยเช่นกันค่ะ หลังจากนั้นเราจะให้จุด A เป็นจุดศูนย์กลางเช่นกัน แล้วเราก็จะทำการ เอ่อ วาดส่วนโค้งนะคะ โดยส่วนโค้งก็จะตัดรังสีที่เราได้วาดไว้เมื่อกี้นะคะ อ่ะ ตรงนี้นะคะ เราก็จะให้เป็นจุด C ก็แล้วกันค่ะ จุดตัดตรงนี้เป็นจุด C โอเค ซึ่งจะเห็นได้ว่า เอ่อ ความยาว ระยะห่างระหว่างจุด A และจุด C นะคะ มีระยะเท่ากับ A หน่วยเช่นกันค่ะ นี่ จะเห็นได้ว่า นี่เลยค่ะ อ่ะ ต่อมานะคะ เราก็ทำการกางวงเวียนให้มีความยาวของรัศมีพอประมาณค่ะ ทำการวาดส่วนโค้งค่ะ โดยให้ส่วนโค้งตัดกับแขนทั้งสองข้าง อ่า เราก็จะได้จุดตัดทั้งหมดสองจุดเช่นเดิม หลังจากนี้เราก็ทำการ อ่า กางขึ้นมาพอประมาณ โอเค อ้าว อ่า วาดส่วนโค้งนะคะ หลังจากนั้นนะคะ จุดที่สอง แล้วก็ความยาวของรัศมีก็เท่าเดิมนะคะ แล้วก็ทำการวาด อ่า เราจะ เราจะเจอจุดตัดอีกจุดหนึ่ง หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการวาดรังสีจากจุดที่ผ่านจุด B แล้วก็จุดตัดนะคะ อ่า ทำการวาดรังสีขึ้นมาเลย อ่า ต่อมานะคะ เราก็ทำการวัดค่ะ โดยให้วงเวียนนะคะ ยาวเท่ากับ A หน่วย อ่า หลังจากนั้นเราก็ใช้จุด B นะคะ เป็นจุดศูนย์กลางในการหมุน เราก็จะได้จุดตัดขึ้นมาอีกหนึ่งจุด นี่ แล้วก็เราก็ทำการวาดส่วนของเส้นตรงขึ้นมา ซึ่งจุดตัดตรงนี้เราจะให้เป็นจุด D แล้วก็เราก็ทำการวาดส่วนของเส้นตรงนะคะ ขึ้นมา อ่ะ ส่วนของเส้นตรง ซี ดี โอเคค่ะ จากรูปนะคะก็จะได้เห็นได้ว่าส่วนของเส้นตรง ซี ดี ก็จะมีความยาวเท่ากับ A หน่วยเช่นกันค่ะ แล้วก็ส่วนของเส้นตรง ดี บี อ่ะ ก็จะมีความยาวเท่ากับ A หน่วยด้วยเช่นกัน ดังนั้นนะคะ เราก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ที่มีความยาวเท่ากับ A หน่วย นั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ หัวข้อที่สี่ก็คือการสร้างรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานที่มุมภายในมุมหนึ่งมีขนาด สี่สิบห้า องศา และความยาวของด้านเป็นที่เป็นแขนของมุมเท่ากับส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้สองเส้นค่ะ โดยจากจุดนะคะ ก็คือกำหนดความยาวด้านเป็น A และ B หน่วยตามรูปที่กำหนดให้นั่นเองค่ะ อ่า ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ทำการสร้างเส้นตรงขึ้นมาก่อนค่ะ หนึ่งเส้นเองค่ะ อ่ะ สร้างเส้นตรงขึ้นมาหนึ่งเส้น อ่า เส้นตรงนี้เราให้เป็นเส้นตรงอะไรดี เส้นตรง x y ก็แล้วกันค่ะ อ่า เส้นตรง x y หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการสร้างจุดขึ้นมาหนึ่งจุดค่ะ โดยเราให้จุดนี้เป็นจุด เรียกว่าจุด A แล้วกันค่ะ อ่า เมื่อเราได้จุด A เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ อ่า ใช้วงเวียนนะคะ โดยกางรัศมีของวงเวียนยาวพอประมาณเองค่ะ อ่า แล้วก็ใช้จุด A นะคะ เป็นจุดศูนย์กลางในการหมุนนั่นเองค่ะ อ่า เรา โดยเราจะหมุนส่วนโค้งนะคะ ให้ตัดทั้งแขนทั้งสองข้างนั่นเองค่ะ ของเส้นตรง โอเค หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเราได้แล้ว เราก็หา เอ่อ ทำการ เอ่อ หาจุด B ต่อเลยค่ะ โดยนะคะ เราก็ใช้วงเวียนในการกางรัศมีนะคะ ซึ่งรัศมียาวเท่ากับ A หน่วย โอเค A หน่วย อ่า แล้วเราก็ใช้จุด A นะคะ เป็นจุดหมุนเช่นเดียวกันค่ะ โดยเรานะคะจะทำการหมุนตัดเส้นตรง x y นั่นเองค่ะ อ่า เมื่อส่วนโค้งของวงกลมนะคะ ตัดกับเส้นตรง x y เราก็จะได้เพิ่มมาหนึ่งจุดตัดมาอีกหนึ่งจุด อ่า โดยจุดนี้นะคะ เราให้เป็นจุด B แล้วกันค่ะ และเรานะคะก็จะได้ เอ่อ ส่วนของเส้นตรง เอ บี ขึ้นมาหนึ่งเส้นนั่นเองค่ะ ซึ่งส่วนของเส้นตรง เอ บี นี้ก็จะมีความยาวเท่ากับ A หน่วยนั่นเองค่ะ อ่า ต่อมานะคะ จากจุดก็คือเขาก็บอกว่ามุมภายในมุมหนึ่งมีขนาด สี่สิบห้า องศา การที่มุมจะมีขนาดเท่ากับ สี่สิบห้า องศา แสดงว่าเราต้องสร้างมุม เก้าสิบ องศาขึ้นมาก่อนค่ะ เพราะว่า เอ่อ สี่สิบห้า องศานะคะ เป็นครึ่งหนึ่งของ เก้าสิบ องศานั่นเองค่ะ โอเค เราก็สร้างมุม เก้าสิบ องศาที่จุด A เลยค่ะ โดยเรานะคะจะกางรัศมียาวพอประมาณค่ะ และให้จุดตัดจุดที่หนึ่งนะคะ เป็นจุดศูนย์กลางในการหมุน อ่า เราก็จะได้ส่วนโค้งขึ้นมาหนึ่งอันค่ะ แล้วก็ที่รัศมียาวเท่าเดิมนะคะ เราก็จะใช้จุดที่สอง เป็นจุดศูนย์กลางในการหมุนเช่นเดียวกันค่ะ อ่าเราก็จะได้จุดตัดเพิ่มมาอีกหนึ่งจุดนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ใช้ไม้บรรทัดนะคะในการ วาดรังสี จากจุด A ผ่านจุดตัดนั่นเองค่ะ เราก็จะได้ขนาดมุมที่มีเท่ากับ เก้าสิบ องศานั่นเอง ต่อมานะคะที่จุด B เราก็ทำเช่นเดียวกันค่ะ โดยเราจะกางวงเวียนนะคะที่รัศมียาวพอประมาณค่ะ และให้จุด B เป็นจุดศูนย์กลางในการหมุน โดยเราจะหมุนนะคะ ส่วนโค้งให้ตัดกับแขนทั้งสองข้างของเส้นตรงนั่นเองค่ะ เมื่อเราได้แล้วนะคะ เราก็ทำการกางรัศมียาวพอประมาณค่ะ และให้จุดตัดจุดนี้นะคะ เป็นจุดศูนย์กลางค่ะ อ่ะแล้วก็ที่รัศมียาวเท่าเดิมนะคะ เราก็จะเปลี่ยนมาให้จุดตัดจุดนี้นะคะ เป็นจุดศูนย์กลางในการหมุนเช่นเดียวกันค่ะ อ่าเราก็จะได้จุดตัดเพิ่มมาอีกหนึ่งจุดนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้ไม้บรรทัด เอ่อวาดรังสีขึ้นมา โดยให้ผ่านจุดให้ผ่านจุด B และก็จุดตัดนั่นเองค่ะ จากจุด B อ่าเราก็จะได้รังสีขึ้นมานะคะ จะเห็นได้ว่าตรงนี้ก็จะเป็นมุม เก้าสิบ องศาเช่นเดียวกันนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการหามุม สี่สิบห้า องศา โดยเรานะคะจะทำการ กางวงเวียนนะคะ ที่รัศมียาวพอประมาณนั่นเองค่ะ และให้จุดตัดจุดนี้นะคะ เป็นจุดศูนย์กลางในการหมุนค่ะ อ่าแล้วก็ที่รัศมียาวเท่าเดิมนะคะ เราก็ให้จุดตัดจุดอีกจุดหนึ่งนะคะ เป็นจุดศูนย์กลางในการหมุนนั่นเองค่ะ จุดนี้ อ่าเราก็จะได้จุดตัดเพิ่มมาอีกหนึ่งจุดนั่นเองนะคะ แล้วเราก็ทำการวาดรังสีนะคะ จากจุด A นะคะ ผ่านจุดตัดค่ะ ขึ้นไป จะเห็นได้ว่านะคะ เอ่อ เกิดการแบ่งครึ่งของมุม เก้าสิบ องศานั่นเองค่ะ อ่า มุมนี้เราก็จะได้เป็นมุม สี่สิบห้า องศานั่นเอง ต่อมานะคะ เอ่อ กลางรัศมียาวพอประมาณเช่นเดียวกันค่ะ แล้วเราก็จะให้จุดนี้นะคะ เป็นจุดศูนย์กลางในการหมุนค่ะ แล้วก็ที่รัศมียาวเท่าเดิมนะคะ เราก็จะเปลี่ยนให้จุดนี้นะคะ อ่า เป็นจุดศูนย์กลางในการหมุน เราก็จะได้จุดตัดเพิ่มมาอีกหนึ่งจุดนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการวาดรังสีจากจุด B นะคะ ผ่านจุดตัดขึ้นไปนั่นเองค่ะ อ่า จะเห็นได้ว่าเกิดการแบ่งครึ่งมุมนั่นเองค่ะ ตรงนี้ โอเค หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการกางวงเวียนนะคะ ยาวทำยาว B หน่วยนั่นเองค่ะ โอเค กางวงเวียนยาว B หน่วย และให้จุด A นะคะ เป็นจุดศูนย์กลางค่ะ ทำการหมุนค่ะ อ่า เราก็จะได้จุดตัดระหว่างส่วนโค้งกับรังสีขึ้นมานั่นเองค่ะ เรากำหนดให้จุดนี้นะคะ เป็นจุด C แล้วกันค่ะ เป็นจุด C ซึ่งส่วนของเส้นตรง เอ ซี นะคะ ก็จะมีความยาวเท่ากับ B หน่วยนั่นเองค่ะ อ่า ต่อมานะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราก็กางวงเวียนนะคะ ยาว B หน่วยเช่นเดิม แล้วเราจะให้จุด B นะคะ เป็นจุดศูนย์กลางค่ะ ในการหมุน อ่า ทำการวาดส่วนโค้งค่ะ ทำให้ส่วนโค้งตัดกับรังสีที่เราสร้างเมื่อกี้เลย โอเคค่ะ เราก็จะได้จุดตัดเพิ่มมาอีกหนึ่งจุดนั่นเองค่ะ เราให้จุดนี้เรียกว่าจุด D แล้วกันค่ะ เป็นจุด D ซึ่ง ความยาวของส่วนของเส้นตรง บี ดี นะคะ ก็จะมีความยาวเท่ากับ B หน่วยเช่นกัน โอเค ต่อมานะคะ เราก็ทำการวาดส่วนของเส้นตรง ซี ดี ค่ะ อ่า เราก็จะได้รูปที่เราต้องการนั่นเองค่ะ ก็คือมีความยาว A หน่วยนะคะ ซี ดี ก็จะมีความยาว A หน่วยเช่นเดียวกัน อ่า เราก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานขึ้นมานั่นเองค่ะ